ทุกคนคะวันนี้พี่โบอยู่ที่ศูนย์โตโยต้าสระบุรีนะคะ ได้ข่าวว่า Fortuner ออกมาใหม่ตัวหนึ่งตัว จี อาร์ แต่พี่โบก็ใช้ตัว จี อาร์ อยู่นะ แต่อยากจะรู้ว่าตัว จี อาร์ ที่มันออกใหม่เนี่ยมันจะมีอะไรแตกต่างกับ Fortuner จี อาร์ ที่โบใช้อยู่บ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะไป สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่พอดีว่าหนูได้ข่าวมาว่า
ครับ ครับผม
Fortuner จี อาร์ ออกมาใหม่
ใช่ซึ่งน้องโบก็ออก จี อาร์ ไปครับผม
ใช่ค่ะแต่เป็นตัวเก่า หนูอยากรู้ว่ามันมีอะไรที่แบบแตกต่างกับตัวเก่า
ได้ โอเคงั้นเดี๋ยวพี่พาไปดูในส่วนของ Fortuner จี อาร์ ตัวใหม่เดี๋ยวเชิญด้านในเลยครับ
ค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะพี่ สวัสดี
เชิญด้านในเลยครับ
ค่ะ ทุกคนคะ และเนี่ยแหละค่ะ คือ Fortuner จี อาร์ รุ่นใหม่ล่าสุดแต่หนูขอดูก่อนนะว่ามันมีอะไรเปลี่ยนจากคันเก่าของหนูไหม
ครับผม ได้ครับ เชิญครับผม New Fortuner จี อาร์ ครับ มีไหมครับน้องโบครับ
พี่
ครับ
มันก็เหมือนคันเก่าที่หนูขับอยู่เนี่ย จี อาร์ เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนไม่เหมือนอันนี้ใหม่กว่าเป็น New Fortuner จี อาร์ ครับตัวนี้ต้องบอกว่าเครื่องยนต์ของน้องโบกี่แรงม้าครับ
ไม่รู้อ่ะหนูไม่ได้เป็นคนขับ
สองร้อยสี่แรงม้าตัวนี้ครับเพิ่มมาอีกยี่สิบแรงม้าเป็นสองร้อยยี่สิบสี่แรงม้าครับ
เพิ่มมาอีกยี่สิบ
ใช่ครับแรงไหมครับ
โอ้ พี่รถหนูหนูก็ว่ามันแรงแล้วนะ
ตัวนี้แรงขึ้นไปอีกครับ
โอ้โห
เพราะฉะนั้นเวลานั่งไปเต็มๆคันนะครับเจ็ดคนขึ้นเขาขึ้นได้สบายนะครับ
เจ็ดคน ขึ้นเขาแบบปืดปืดปืดอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเร่งแซงครับตัวนี้แรงบิดเพิ่มมาจากห้าร้อยนิวตันเมตรเป็นห้าร้อยห้าสิบนิวตันเมตรครับ
โอ้โห
อันนี้ออกตัวเร่งแซงดีมากเยี่ยม
คันเก่าหนูมันก็แบบพี่บีขับมันก็ไม่ให้ใครแซงอยู่แล้วนะพี่อยู่คันแรกตลอดทาง
อ่าคันนี้ คันนี้คือไม่เห็นตูดรถ Fortuner จี อาร์ เลยครับ
โอ้โหน่าสนน่าแล้วมีตรงไหนเปลี่ยนอีกพี่
ครับผม ตรงนี้ครับมองดูที่ล้อครับมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมครับ
มองดูที่ล้อ
มีไหมครับ
พี่มันก็เหมือนคันนั้นของหนูอะเหมือน
เหมือนกันเลยใช่ไหมแม็กก็ยี่สิบเท่ากัน
เหมือนกันเดะ ใช่เนี่ยอันนี้ก็เหมือนเนี่ย
ครับมีอย่างเดียวที่คุณโบต้องไปดูที่รถจุ๊บยางตัวนี้จะไม่เหมือนกัน
อะไรอะ จุบยางทำไมอะคะพี่
อ่ะตัวนี้มันมีตัวตรวจวัดเรื่องของแรงดันลมยาง
แรงดันลมยางยังไง
อ่าเพราะฉะนั้นเวลาน้องโบขับไปเนี่ยยางรั่วตะปูตำล้อไหนก็แล้วแต่มีระบบเตือนที่หน้าจอเลย
แบบสมมุติว่าตะปูตำปุ๊บเดินหน้าจอเราเลยเราเห็นเลย
อ่าใช่ยางอ่อนยางแบนเนี่ยเตือนเลยที่หน้าจอน้องโบไม่ต้องจอดรถลงมาดูที่ล้อเลย
โอ้ ค่ะอุ้ยดีอ่ะดีดีดีค่ะดีค่ะ
ครับอันนี้ดีไหมครับที่เปลี่ยน เห็นไหมเครื่องยนต์เปลี่ยน
อ่า
มีเรื่องของตรวจวัดแรงดันลมยางเข้ามา
หนูว่ามัน
สองแล้ว
มันปลอดภัยนะคะพี่ถ้าแบบมีตัวตรวจวัดเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราขับไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วยางบวมก็เตือนใช่ไหมคะ
ใช่ ครับ ใช่ครับ
ถ้าสมมติยางบวมขึ้นมาปุ๊บแล้วระเบิดตุ้มมันก็ไม่ได้เตือนก่อนแต่อันนี้คือเตือนก่อนโอ้ดี
อ่า มันก็ไม่ปลอดภัย ครับตะปูตำก็เตือนครับตัวนี้เห็นไหมมีประโยชน์มากอ่า
โอ้ดีดีค่ะสำหรับเหมาะสำหรับผู้หญิงจริงๆเลยนะเนี่ย
นี่แหละครับ New Fortuner ใหม่ครับผม
ดีค่ะดีชอบชอบ
อ่าครับไปจุดอื่นอีกมีที่เปลี่ยนอีกไปน้องโบครับเดี๋ยวมาดูจุดในรถบ้างว่าที่มีอะไรเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเปิดก่อนอ่ะ
ไป ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ลองดูกันครับว่าในรถ New Fortuner จี อาร์ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างครับมีไหมครับดูก่อนดูก่อน
พี่
มีไหม
มันเหมือนกันหมดเลยอ่ะเหมือนกับคันของหนูเลย
เหมือนกันหมดเลยเหรอ อ่ะตัวนี้นะมันซ่อนอยู่ในหน้าจอของวิทยุเก้านิ้วแบบสัมผัสตัวนี้รองรับ
ซ่อนอยู่ใน ค่ะ
Apple CarPlay แบบ Wireless แล้วก็
ค่ะ
Android Auto อ่ะทีนี้เวลาที่น้องโบใช้
อะ
Apple CarPlay คันเก่านี้ใช้ไงครับ
เสียบค่ะ
เสียบสายเข้ากับที่จอเสียบเข้าโทรศัพท์
เสียบสายปุ๊บ แล้วก็เข้าโทรศัพท์
เกะกะไหม
เกะกะค่ะสายเกะกะมาก
ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเป็น Wireless Apple CarPlay ตัวนี้ไม่ต้องเสียบสายแล้ว
อุ้ยดี
สามารถเปิดบลูทูธสะท้อนหน้าจอขึ้นที่หน้าจอได้เลย
อุ้ยดีอ่ะไม่ต้องเสียบสายใช่
สะดวกไหม อ่า Wireless Charging ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับและที่สำคัญตัวนี้ตัว
ค่ะ
ยู เอส บี ครับมี Type C เข้ามาด้วยอ่าเพิ่มความสะดวกสบายสำหรับโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆ
จริงเหรอ อ
เห็นไหมมีอะไรเปลี่ยนแปลงไป่เยอะสำหรับ
๋อใช
Fortuner จีอาร์รุ่นใหม่
สายที่หนูสายที่หนูเสียบดูจออ่ะคันเก่ามันจะเป็นของไอ้นี่อะไรนะสายสายที่เสียบกับ Android อ่ะ
ใช่ครับ สายของอ่า Android ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่สะดวกแล้วก็เกะกะด้วยตัวเนี้ยไม่ต้องใช้สายแล้วครับ
ใช่อ๋อ ใช่ค่ะ ใช่ โอ้ดี
อ่าเยี่ยมเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วมีอะไรเปลี่ยนอีกไหมคะพี่
ข้างในไม่มีแล้วครับ
อ้าว โอเค
โอเคออกนอกเลยครับ
ค่ะ ดีค่ะพี่
โอเคครับดีใช่ไหมครับ
ดีค่ะ
นอกจากที่คุณโบบอกว่ามีตัวใหม่แล้วผมจะมีเรื่องของระบบความปลอดภัยเนาะที่คุณโบเคยใช้อยู่น่าจะเป็นเรื่องของระบบเตือนการออกนอกเลนอันนี้ได้ใช้ไหมครับ
ค่ะ ใช้ค่ะ
แล้วก็เรื่องของเวลาถอยออกจากช่องจอดจะมีเซ็นเซอร์ด้านหลังเตือนว่ามีรถมาไหมเราจะได้ปลอดภัยในการถอย
ค่ะ ค่ะ ใช่มันปลอดภัยนะพี่เวลามีเซ็นเซอร์ข้างหน้ามีข้างหลังมีอย่างเงี้ยเวลาเราออกนอกเลนแล้วก็เขาจะเอาเข้ากลับเข้ามาข้างใน
ครับ ใช่มันก็มีเรื่องของล้างพวงมาลัยมาด้วยนะครับ
อืม
ระบบความปลอดภัยตัวหนึ่งก็คือเรื่องของ Dynamic Radar Cruise Control ตัวนี้ก็คือช่วยเรื่องของเวลาที่เราจะชนนะครับ มันจะเตือนก่อนการชน
อื ม
แล้วก็เรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกเครื่องหลอง Kick Activate ก็คือเตะและประตูเปิดอันนี้ก็ยังช่วยความสะดวกได้นะครับ
ค่ะอ๋อสะดวกค่ะอันนั้นสะดวกจริง
ใช่ครับแล้วก็ระบบความปลอดภัยเรื่องของระบบเบรก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก
ค่ะ
อี บี ดี เสริมแรงเบรก บี เอ นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็มีให้แบบครบครันเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ Fortuner จี อาร์ ตัวใหม่เนี่ยก็รับประกันทั้งหมด ห้า ปี
ห้าปี
นะครับ แล้วก็ระยะทางก็ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโล
ค่ะ
นะครับ ก็ฟรีค่าแรงให้อยู่ที่ หนึ่งแสน กิโลเมตร สิบ ระยะนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ
อืม
ยังมีเรื่องของระบบเทคโนโลยี T-Connect ของ Toyota ที่เข้ามาช่วยได้
เป็นยังไงคะพี่
ได้ใช้ไหมครับ T-Connect ที่เชื่อมต่อระหว่างโทรศัพท์กับรถ
ไม่แน่
เพราะนั้นเนี่ยเราจะได้ตรวจสอบว่าตอนนี้รถของเราสตาร์ทอยู่ไหมหรือดับอยู่อ่าเข็มไมล์ตอนนี้เท่าไหร่แล้วน้ำมันในถังมีเท่าไหร่
โทรศัพท์กับรถ อ๋อค่ะ ค่ะ อ่า
ตื่นเช้ามาน้องโบก็หยิบโทรศัพท์มาดูเลยว่าน้ำมันเต็มถังไหมหรือน้ำมันจะหมดแล้วจะได้ตื่นเช้าหน่อยไปเติมน้ำมัน
จะหมดหรือยัง ค่ะโอ้ยดี
อ่าที่สำคัญ ค้นหาตำแหน่งรถได้ด้วยนะครับ
ถ้ารถหายหาได้เลยจากโทรศัพท์
อ่าแจ้งไปที่สถานีตำรวจได้เลย ก็คือมีระบบในส่วนของเลขาช่วยเตือนให้ว่ารถออกจากจุดที่เราตั้งไว้
ค่ะ อื ม
ก็สามารถส่งข้อมูลไปที่สถานีตำรวจได้เลย และที่สำคัญตรงนี้นะครับก็คือสามารถดูประวัติการเช็คระยะของน้องโบได้ว่าน้องโบเช็คระยะหรือยังล่าสุดเนี่ยได้เช็คระยะหรือยังครับครบ
ค่ะ อืม ค่ะ เช็คอ๋อ
หนึ่งหมื่นกิโล
เช็คแล้วค่ะพี่
เช็คแล้วถ้าเกิดเช็คเนี่ย
เพราะเดินทางบ่อย
อ๋อเดินทางบ่อยก็จะมีเรื่องของประวัติการเช็คระยะด้วยว่าที่น้องโบเช็คไปครับค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เปลี่ยนอะไรไปบ้าง
ใช่ ค่ะ อืม อ๋อเราเช็คได้หมดเลย
เช็คได้หมดเลยที่สำคัญสามารถนัดหมายการเข้าศูนย์เนี่ยผ่าน
อ๋อ พันแอปเลยเหรอคะ
อ่าผ่านแอปได้เลย
อุ้ยดี
ว่าอยากเข้าที่โตโยต้าสระบุรีเนี่ยเวลาไหนวันไหน
ค่ะ ค่ะ
จะได้มีเจ้าหน้าที่มาคอยต้อนรับนะครับน้องโบก็ไม่เสียเวลาในการรอใช่ครับครับผมก็อันนี้
ดีเลยค่ะ สะดวกเวลาเรา ย่นย่นเวลาเราอีกสะดวกเราด้วยอืมตอนแรกอะที่หนูเข้ามาดูอะดูแบบเผินๆนะพี่ดูแบบ
ใช่ครับผม ถูกครับ ครับน้องโบ ครับมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม
ไม่มีมันก็คือเหมือน Fortuner จี อาร์ ตัวที่หนูใช้อยู่คือตัวก่อนหน้านี้
ใช่ใช่ ใช่ครับ
แต่ถ้าไม่เข้ามาถามพี่เซลล์จริงๆอ่ะจะไม่รู้เลยว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่ว่ามันก็มันก็ดีนะพี่ไอ้ที่เปลี่ยนแปลงมา
ครับ ใช่ เราเพิ่มความคุ้มค่าให้กับลูกค้านะครับก็คือในส่วนของ
ค่ะ
New Fortuner จี อาร์ เนี่ยมีความคุ้มค่าและที่สำคัญเป็นเจ้าของได้ง่ายด้วยค่างวดต่ำสุดตอนนี้คือเริ่มต้นที่
อืม ยังไงครับพี่
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสิบแปด บาท
ต่ำสุดหมื่นกว่าบาทเองเหรอพี่อุ้ยถูกอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ หมื่นเจ็ดพันเองนะครับก็สามารถเป็นเจ้าของ Fortuner จี อาร์ คันนี้ที่น้องโบใช้ได้แล้ว
โอ้
นะครับอยากรู้รายละเอียดก็นี่เลยครับติดต่อสอบถามได้ที่ที่ปรึกษาการขายของโตโยต้าสระบุรีทุกสาขาครับ
อืม
น้องโบครับ พูดมาถึงตอนท้ายนี้แล้วสนใจจะรับน้อง New Fortuner จี อาร์ คันนี้ไปเลี้ยงดูอีกสักคันไหมครับ
จริงๆหนูก็อยากได้นะคะพี่ แต่คนขับมันไม่พออ่ะ
คนขับไม่พอเอ่อรับสมัครคนขับไหมครับ
อืม ได้อยู่นะ
ได้อยู่นะโอเคครับรับสมัครครับสมัครครับ
ได้อยู่ <laughs> อยากได้อยู่ค่ะพี่แต่เสียดายอ่ะมีคันนั้นแล้วเพิ่งออกมาเอง
ครับผม ครับ ไม่เป็นไรครับก็ใครอยากเป็นเจ้าของก็สามารถมาสอบถามที่โตโยต้าสระบุรีได้ทุกสาขาเลยครับ มีทั้งหมดห้าสาขาโตโยต้าสระบุรีของเรานะครับก็ที่น้องโบยืนอยู่นี้ก็คือโตโยต้าสระบุรีสาขาสำนักงานใหญ่นะครับแล้วก็สาขาที่สองก็เป็นสาขาหนองแค
ค่ะ หนองแค
นะครับแล้วก็มีอีกสาขาหนึ่งสาขาพระพุทธบาท
ค่ะ
นะครับสาขามวกเหล็กแล้วก็สาขาแก่งคอยมีด้วยกันทั้งหมดห้าสาขา
อ่า โอ้เยอะมากเลยค่ะ เยอะนะใช่ค่ะ
ใช่ครับก็คือสามารถใช้บริการได้ทั้งหมดห้าสาขาเลยนะครับก็อยากจะให้น้องโบเนี่ยเชิญชวนคนที่สนใจอยากออกรถเนี่ยมาใช้บริการบ้างครับ
อืม อ๋อ ค่ะก็ฝากนะคะใครที่สนใจอยากจะออกรถใหม่ป้ายแดงแนะนำค่ะศูนย์โตโยต้าสระบุรีนะคะเพราะว่าพี่โบอ่ะก็ออกที่ศูนย์โตโยต้าสระบุรีเหมือนกันสาขาหนองแค
ครับ โอ้เยี่ยมเลยครับ
แล้วก็รายละเอียดก็เหมือนที่พี่เบิร์ดเขาพูดไปให้ฟังเมื่อกี้นี้เลยค่ะสนใจนะคะมาได้เลยโตโยต้าสระบุรีบริการดีมากทุกคนอย่างพี่เบิร์ดเนี่ยบริการดีมากแบบบอกละเอียดทุกอย่างเลยเนาะ
ใช่ครับ ครับ ครับผม ครับ ครับผม ครับขอบคุณครับใช่ครับใช่ครับละเอียดมากเลยครับ
ใช่ไหมพี่ละเอียดแล้วใช่ไหม โอเค ขอบคุณนะคะพี่
ก็เลยอยากให้ไปดูแลสักคันนะครับสำหรับน้อง จี อาร์ ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูหาคนขับเพิ่มก่อน
โอเคได้ครับครับผมครับผม
โอเคขอบคุณนะคะพี
ครับขอบคุณครับน้องโบค่รับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ